สวัสดีจ้า พี่ๆน้องๆพอกันตามเคยนะจ้าช่วงเช้าๆของฟินแลนด์คือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้ก็อากาศครึ้ม ครึ้มบ่มีแดดเนาะจ้า มื้อนี้ศูนย์องศา หนาวมาก เพราะว่ามันมีลมนะจ้ะลมแบบวีวีหน่อยนึง ก็บ่ได้ว่าลมแฮงปานนั้นแต่ว่ามันก็หนาวจ้ะ มื้อนี้จะก็สิพาแม็กไปย่างคือเก่าแต่ว่ามื้อนี้สิเปลี่ยนเส้นทางไปย่างข้างเทิง ข้างเทิงเขาเนาะจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศ แฟนก็กำลังอาบน้ำสิไปเฮ็ดงาน ว่าเพิ่นที่ไปชมไปชมสี่โมงแลงเนาะจ้ะเราจะบ่อยากให้เอาหมา หมาไปถ่าแบบว่าจังไดล่ะ ถ่าเราไปชุมจังซี่ บางเทื่อเราไปชุมข้างนอกเราก็ต้องเอาน้องหมาไว้ในรถ กว่าเราสิประชุมเสร็จอีกหมาหนาวพอดี ก็เลยว่าเดี๋ยวฉันเอาหมาไปย่างแป๊บเดียวจะว่าสิ เธอสิได้บ่ต้องห่วงหมา ก็สิเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเออ พูดเราสิขึ้นไปทางพุ้น เอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศให้เพิ่นแหน่เพิ่นสิได้บ่เบื่อ มื้อนี้ มื้อนี้จะเบิ่งพยากรณ์อากาศเขาว่าหิมะสิตกเด้อจ้ะ แต่เที่ยงเป็นต้นไป เที่ยงจะถึงพู้นแหละ แลงเนาะจ้ะตกยาว เมื่อวานก็ตกพี่น้อง ตกกลางคืนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบ่แม่นเมื่อวานเมื่อคืน ตกอยู่ปรอยๆแล้วก็หายไป ตกบ่ค่อยหลาย ถ้าเบิ่งมื้อนี้มันสิตกบ่ เพราะว่าเขาบอกว่าตกตอนเที่ยงเด้ ไปแม็กรีบเดินลูก เดี๋ยวพ่อหนูไปทำงาน เดี๋ยวเพิ่นไป ไป อันนี้ก็สิมีรถมาเกตแล้วพี่น้องห้อยนี่ ก็สิย่าง ย่างสบายแหน่หน่อยนึง บ่ลื่น ไปเร็ว พูนเจ็บย่างมาจากข้างล่าง มาเร็ว ฉันมีน้องหมาด้วยกัน ขออภัยหลายเมื่อกี้ มีน้องหมาสองตัวเนาะพี่น้องจับยันเลย ยันแบบกระโจนใส่เขาก็เลยปิดกล้องก่อนเนาะจ้ะ นั่นสิ แล้วก็สิย่างขึ้นไปบนนี้พี่น้องย่างอ้อม เบิ่งหิมะ ขาวโพลน มื้ออื่นเจี๊ยบก็สิไปหาพี่บุ๋มแล้วจ้ะ เลาซื้อน้ำยาขนมจีน เลาซื้อผักเมื่อวานผักไทยผักหยังซี้ เจี๊ยบก็เลยว่าโอเคยายสิเหลือก็ ช่วยกันออกนะจ้ะ ไปเร็วๆ หมาเข้ามาแล้ว เราต้องรีบเดิน เพิ่นน่ะย่างช้าช้าเด้แม่ พอสิย่างได้นี่เพิ่นดมธรรมดาเนาะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้เขาก็พากันพาน้องหมามาย่างแล้วจ้ะ ช่วงเช้าๆแล้วเขาก็สิไปพากันไปเฮ็ดงานกันจั่งซี้ คนฟินแบบเขาเลี้ยงหมาหลายคือกันเด้พี่น้อง ไป หิมะเยอะมาก ลอย ลอยกับผ้านมไอ้ห้อยตีน บางคนก็กับผ้านมหมาเนี่ยได้ย่างไปตั้งนี้ ย่างลัดลงไปข้างล่างมันมันย่างไหนเนาะจ้ะตอนช่วงฤดูร้อนมันจะเป็นห้อย ห้อยทางย่าง แต่ว่า เจ็บบ่กล้าย่างเจ็บยันลืม <laughs> ไปไหมซื้อ เสียงเด็กหน่อย โรงเรียนอยู่ทางนั้นพี่น้องนั่นนี่ทางพูน เบิ่งไหม มาเร็วมาเร็ว เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว สิ จะสิย่างไปทางซ้ายพี่น้องถ้าข้างขวาทางนี้มันเป็นทางชันจ้ะ แล้วช่วงนี้หิมะแบบ แบบเป็นตาสีลื่นแล้วบ่กล้าย่างจะเลยจะไปทางซ้ายนะจ๊ะ ไปทางซ้ายดีกว่าไปทางโรงเรียน เบิ่งพี่น้อง พอสิย่างมา ก็สิย่างขึ้นไปทางนี้ มันก็จะเป็นทางขึ้นแล้วก็ทางลงแล้วจ้ะ ตรงนั้นก็โรงเรียนนั่นเด้ เดี๋ยวได้รู้ว่าโรงเรียน เขากำลังก่อสร้างยังบ่แล้วอยู่ นี่ เขายังเฮ็ด อันนี้เขาน่าจะแบบ เรียกว่าอะไรนะ เราต้องเดิน บ่มีป้ายเขาต้องไปทางนี้แม่ ย่างได้เลยพี่น้องแต่ย้านเขาแบบ ปิดทางข้างล่างอะนะตรงเวลาย่างออกนะ ได้ไหมเร็ว ตรงนี้เยี่ยวไม่ได้ห้ามเยี่ยว บางบอนเขามีมีป้ายบอกนะว่า ห้ามให้สุนัขเยี่ยว ไปเร็ว มันจะเก็บยางข้างในพวกแบบแถวอพาร์ตเมนต์คือกันนะจ๊ะ บางทีเขาจะแปะป้าย ว่าให้เราแบบ ให้น้องหมาเหี่ยวน้องหมาถ่ายอุจจาระเนาะจ้ะ ว่าบางคนน้องแบบน้องหมา แบบจั่งใดล่ะ อุจจาระเราบ่เก็บมั้งพี่น้อง เราเลี้ยงหมาเราก็ต้องมีถุงสำรอง ถุงไว้ใส่ อุจจาระเพิ่นแล้วเอาไปทิ้ง ฮัก